สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ โอ้ยขอแห้ง ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ เลขดับของเรานะคะ ดับหลักร้อยก็เอาอยู่นะคะ ทุกคน ดับหลักร้อยของเรานะคะ ช่วงนี้ดับที่ใช้ได้ก็มีอยู่ อะไรก็ได้นะคะ ที่ว่าไม่ใช่หลักสิบ หลักสิบนี่ไปไม่ได้เลยนะคะ ทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนานะคะ ก็ดีใจกับ เอฟ ซี ที่ปังด้วยนะคะ ที่ปังที่หมานที่เฮงนะคะ ที่ทุกท่านที่โชคดีนะคะ ได้ปังกันไหมเนาะหมานกันไหมนะคะ หนึ่งศูนย์นะคะ ศูนย์สามเจ็ดนะคะ หนึ่งศูนย์ศูนย์สามเจ็ดนะคะ ดีใจกับ เอฟ ซี ด้วยเด้อนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะ พอหลังลาวพัฒนาออกนะคะ เราก็จะให้เลขดับเลยนะคะ ทุกคน เลขดับนะคะ เป็นดับหลักร้อยนะคะ เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ ผลหวยออกนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สามหนึ่ง นะคะ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สามหนึ่ง นะคะ ก็ดีใจกับ เอฟ ซี นะคะ ที่ได้ด้วยนะคะ ที่ได้ที่หมานแล้วก็ที่ปังนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านที่ปังเนาะ นี่นะคะก็ออกสวยงามนะคะ หนึ่งก็มาเนาะ อ๋อ ลืมติ๊กนะคะ หนึ่งมานะคะ หนึ่งศูนย์นะคะ หนึ่งศูนย์มานะคะ ทุกคน หนึ่งศูนย์ เอ๊ะ หนึ่งศูนย์มานะคะ ดีนะ ไม่ขึ้นบนนะคะ ทุกคนนะคะ นี่ก็เป็นสถิติวันพุธนะคะ หลังลาวพัฒนาออกนะคะ เราก็จะให้ดูนะคะ ว่าเรามีดับอะไรดับอยู่บ้างนะคะ ดับอยู่บ้างเนาะทุกคนเนาะ ดับอยู่บ้างนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนเป็นแนวทางนะคะ ดับของเรานะคะ แอดก็ขออภัยนะคะ ที่ดับ สิบนะคะ หลุด หลุดเลยค่ะ หลุดยับเยินเลยนะคะ หลุดยับเยินเลย ถ้าเป็นเจ็ดสามนี่ยัง ยังจะพอได้นะคะ ยับเยินค่ะ ยับเยิน พังยับเลยนะคะ ทุกคนนะคะ หลับ ดับหลักสิบนี่ทำไมแอดมีปัญหาจังเนาะ ทั้งรัฐบาลไทยทั้งลาวพัฒนานะคะ รู้สึกจะมีปัญหาอยู่แค่อันเดียวเนาะ อันอื่นถ้าหลุดแล้วก็ยังพอไปวัดไปวายังพอถูพอไถได้ แต่ว่าดับอื่นก็ยังใช้ได้นะคะ ดับอื่นยังใช้ได้พินิจพิจารณานะคะ แต่ว่าดับบนแอดนะคะ เอาไปไอ้นี่นะคะ ปรับ ปรับหน่วยแล้วนะคะ ต้องมาบนอีกนะคะ ก็เหลือใช้แค่อันเดียวพอนะคะ แอดจะเหลือใช้แค่อันเดียวเนาะ ดับหลักสิบนะคะ ดับหลักสิบเหลือใช้แค่อันเดียวพอค่ะ บ่ไหวแล้ว ดับหลักสิบนะคะ รู้สึกว่าจะไม่ ไม่ ไม่ถูกชะตานะคะ กับดับหลักสิบเนาะ อ่า ขออภัยด้วยนะคะ ทุกคนดีใจกับทุกท่านด้วยนะคะ ที่ได้เนาะ โชคดีกันนะคะ มาศูนย์นะคะ มาศูนย์มาไอ้นี่เนาะ เจ็ดศูนย์สามนะคะ เด่นล้านนะคะ เด่นล้านลงล่างอีกแล้วนะคะสามตัวเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็สามศูนย์นะคะ อันนี้ก็เจ็ดศูนย์สามนะคะ เข้าสามตัวเลย เอาเด่นล่างมาทำบน เอาเด่นล่างมาทำบนนะคะ ไอ้ห้าหนึ่งแปดนี่ก็ไปบนนะคะ ไอ้ห้าหนึ่งแปดนี่ก็ไปล่างนะคะ ทีนี้นะคะ ของหลานนะคะ ทุกคนเนาะ เอามาดูกันนะคะ ดับของเรานะคะ วันนี้ให้แค่ดับหลักร้อยนะคะ ทุกคนดับหลักร้อยก่อนนะ มาดูกันนะคะ ดับที่เราจะไอ้นี่นะคะ ทุกคนดับหลักร้อยนะคะ ของเราให้ไปที่ดับหนึ่งสี่นะคะ ดับหนึ่งสี่นะคะ ทุกคนนี่นะคะ เอาอยู่นะคะ เอาอยู่อาดับหลักร้อยนะคะ ที่ยังใช้ได้ดีนะคะ ใช้ดับหลักร้อย ใช้ดับสิบล่างไปก่อนนะคะ ช่วงนี้นะคะ ทุกคนแอดจะให้ดับหลักร้อยไปก่อนนะคะ ตามนี้เลยนะคะอาพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ สูตรไหนเข้าดีใจด้วยนะคะ สูตรไหนหลุดก็กลับขอโทษขออภัยนะคะ อ่าหลักร้อยของเราก็หลุดแล้วนะคะ ไปบนเลยนะคะ หลักร้อยของเราเนาะหลักร้อยนะคะ หลักร้อยนี่จับยากนะคะอ่าสองเจ็ดนะคะ ใครรูดสองเจ็ดโอ้เสียดายเนาะ สองเจ็ดนะคะ มาตัวชนนะคะ ของร้านก็แตกอีกแล้วนะคะศูนย์เจ็ดสามนะคะศูนย์เจ็ดสามเนาะก็ถือว่าแตกอีกแล้วนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยกับ เอฟ ซี หลานนะคะ อันนี้ก็ดูดับนะคะ แคปเลยค่ะทุกคนนะคะ ให้ไปที่ดับหลักร้อยนะคะเจ็ด เจ็ดศูนย์นะคะเจ็ดศูนย์เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ ว่ามีสูตรไหนเข้าบ้างอะไรยังไงบ้างนะคะ สูตรไหนหลุดบ้างนะคะ ทุกคน เด่นบนก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ เด่นบนไม่ทำให้ผิดหวังเนาะไอตัวที่เราลงใหม่นะคะ ก็ดีใจกับ เอฟ ซี ด้วยนะคะศูนย์สามเจ็ดนะคะ นี่แหละค่ะ สงสัยจะได้โละสูตรแล้วก็ปรับสูตรใหม่อีกเพียบเลยนะคะ โละแล้วก็ปรับใหม่อีกหลายสูตรเลยนะคะ ทั้งรวมทั้งสูตรเม็ดเดียวด้วยนะคะ มันดันมาออกสามงวดที่เปลี่ยนสูตรซะด้วยสิเนาะ บันเทิงเลยทีนี้นะคะ พร้อมกับบรรลัย เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะสามเจ็ดนะคะ สวยงามพระรามแปดเนาะอะแคปหรือยังเนาะอะแคปเลยนะคะ ดับหลักร้อยเราให้ที่ เราให้ที่เจ็ดศูนย์ค่ะ ดับหลักร้อยเราให้ที่เจ็ดศูนย์นะคะ นี่นะคะ สูตรของร้านนะคะ สูตรของร้านที่เข้านะคะ บนเข้าค่ะ เข้าแต้มแต่ว่าไม่ได้เข้าตัวเน้นนะคะ หลักลงหลักร้อยตารางเข้าสามเจ็ดเนาะ อาจารย์ปัญญาหลุดนะคะ อ่ะ สู้ๆนะคะ ทุกคนอ่าได้กันไหมเนาะนะคะ มีใครได้บ้างไหมนะคะ มีใครได้ไหมเนาะนะคะ แต่ว่า เอานี่นะคะ ของหลานนะคะ ของหลานเนาะ โอ้สูตรของเอสนี่ใช้ไม่ได้จริงๆนะคะ <laughs> อะไรที่ไม่ถนัดนี่ คอยเขาป้าเขาดงไปใส่บุค่ะ อ่า นี่ตามนี้เลยนะคะ ของหลานก็เข้าอีกแล้วนะคะ เป็นงวดที่สิบสองนะคะ เป็นงวดที่สิบสองค่ะทุกคนนะคะ สูตรของนางโอ้ใช้มายาวนานนะคะ ตามนี้เลยนะคะ นี่เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ อันนี้ก็ดับเราก็เอาอยู่นะคะ อ่า พอบอกงวดสุดท้ายที่ไรนะคะ ก็เข้าเต็มๆเลยนะคะ หนึ่งศูนย์ค่ะทุกคน ศูนย์สามเจ็ดหนึ่งศูนย์นะคะ ศูนย์สามเจ็ดหนึ่งศูนย์ก็มาเต็มๆเลยนะคะ โชคดีนะคะ ที่ทำให้ เอฟ ซี ดูเนาะ นี่นะคะ หนึ่งศูนย์นะคะ สูตรเจ้าแม่นะคะ จึ้งมากนะคะ สูตรเจ้าแม่ยังไปได้ดียังไปได้อีกค่ะ ยังไปได้ยาวเลยนะคะ ท่านที่ท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ อ่า ใครไม่ได้ก็ไอ้นี่นะคะ สู้ๆกันต่อไปนะคะ ทาเคชินะคะถ้าสามเจ็ดหกสามเจ็ดเก้านะคะ จะสวยกว่านี้เลยนะคะ สามเจ็ดหกสามเจ็ดเก้าเนาะ หลักร้อยนะคะ เดี๋ยวเจอแอดใหม่หลักร้อย เอานี่เนาะทุกคนเนาะ แคปเลยนะคะ ดับหลักร้อยนะคะ ดับหลักร้อยตัวนี้นะคะ โห มาหาหน่อยนางเฮ้ยเจ็ดศูนย์สาม เอานี่ค่ะ เลขดับนะคะ เราให้ดับหลักร้อยก่อนนะคะ ดับหลักร้อยก่อนอื่นเลยนะคะ ที่เหลือก็ เจอกันเมื่อโลกต้องการนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ